สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพที่บางใหญ่ แล้วก็แสงสันติภาพที่คลองหลวงค่ะ สุวภัทรปาละมะนะคะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง ค่ะ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ เราอยู่ในพระธรรมโยชูวาค่ะ ในบทที่ สิบสี่ นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงสิบห้า ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ เราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยนะคะ
ต่อไปนี้เป็นส่วนมรดกที่ประชาชนอิสราเอลได้รับในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเอเลอาซาปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูน และหัวหน้าสกุลของเผ่าคนอิสราเอลได้แจกจ่ายให้แก่เขา พวกเขาจับฉลากแบ่งมรดกกันในระหว่างคนเก้าเผ่าครึ่ง ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสส เพราะโมเสสได้ให้มรดกแก่สองเผ่าครึ่งทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแล้ว แต่ท่านไม่ได้แบ่งให้พวกเลวี เพราะว่าพงศ์พันธุ์ของโยเซฟมีสองเผ่า คือมนัสเสและเอฟราอิม พวกเลวีไม่มีส่วนแบ่งในแผ่นดินนั้น ได้แต่เมืองต่างๆที่จะเข้าอาศัยอยู่ กับทุ่งหญ้ารอบเมืองสำหรับฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินของเขาเท่านั้น คนอิสราเอลได้แบ่งที่ดินกันตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้กับโมเสส แล้วคนยูดาห์มาหาโยชูวาณเมืองกิลกาล และคาเล็บบุตรเยฟุนเนชาวตระกูลเคนัส ได้กล่าวแก่ท่านว่า ท่านทราบเรื่องซึ่งพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสคนของพระเจ้าที่คาเดชบาราเนีย เกี่ยวกับท่านและข้าพเจ้าแล้ว เมื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ใช้ให้ข้าพเจ้าไปจากคาเดชบาราเนีย เพื่อสอดแนมดูแผ่นดิน ข้าพเจ้ามีอายุ สี่สิบ ปี ข้าพเจ้าได้นำข่าวกลับมาแจ้งแก่ท่านตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า แต่ส่วนพี่น้องซึ่งขึ้นไปพร้อมกับข้าพเจ้าได้ทำให้ประชาชนเสียใจ แต่ข้าพเจ้าได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ ในวันนั้นโมเสสได้สาบานว่า แท้จริงแผ่นดินซึ่งเท้าของท่านได้เหยียบย่ำไปนั้น จะตกเป็นมรดกของท่านและของบุตรหลานของท่านสืบไปเป็นนิจ เพราะว่าท่านได้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอย่างสุดใจ และบัดนี้ ดูสิ พระยาเวห์ยังทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอด สี่สิบห้า ปีนี้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ ตั้งแต่พระยาเวห์ตรัสเช่นนี้แก่โมเสส เมื่อคนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรง เช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ให้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปและเข้ามา เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอมอบแดนเทือกเขานี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่า คนอานาคอยู่ที่นั่น มีเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างเข้มแข็ง บางทีพระยาเวห์จะสถิตกับข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว แล้วโยชูวาก็อวยพรท่านและยกเมืองเฮโบรนให้คาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นมรดก เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน ตระกูลเคนัสจนทุกวันนี้ เพราะว่าท่านติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ เมืองเฮโบรนนั้นแต่เดิมมีชื่อว่าคิริยาตอาราบา อาราบาคนนี้เป็นคนใหญ่โตที่สุดในคนอานาค แผ่นดินจึงได้สงบจากการศึกสงคราม
ข้อพระคัมภีร์ที่แตะใจป๊อปคอร์นนะคะ จากบทเรียนการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากพระธรรมโยชูวาค่ะในบทที่ สิบสี่ นะคะ ในข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า แล้วโยชูวาก็อวยพรท่าน และยกเมืองเฮโบรนให้คาเล็บบุตรเยฟุนเนเป็นมรดก เฮโบรนจึงตกเป็นมรดกแก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน ตระกูลเคนัสจนทุกวันนี้ เพราะว่าติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลอย่างสุดใจ หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะคะ ป๊อปคอร์นจึงอยากให้ว่าติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจค่ะพี่น้องที่รัก ในพระธรรมกันดารวิถีนะคะ ในบทที่ สิบสี่ ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ได้มีเขียนไว้ดังนี้ว่า แต่ส่วนคาเล็บผู้รับใช้ของเรา เนื่องจากเขามีจิตใจที่แตกต่าง และได้ติดตามเราอย่างสุดใจ เราจะนำเขาไปถึงแผ่นดินที่เขาเข้าไปนั้น และพงศ์พันธุ์ของเขาจะได้เป็นกรรมสิทธิ์ พี่น้องที่รักคะ คาเล็บค่ะ เป็นคนที่สุดใจนะคะ เขาเป็นคนหนึ่งใน สิบสอง คนค่ะ ที่ไปสอดแนมในดินแดนพันธสัญญา แล้วก็ไปบอกโมเสสนะคะ กับประชากรของพระเจ้านะคะ ว่าให้ขึ้นไปทันทีค่ะ แล้วก็ยึดเมืองนั้นนะคะ เพราะพวกเราค่ะ มีกำลังสามารถที่จะทำไมคะ เอาชนะได้ แต่อีกสิบคนค่ะ ที่ขึ้นไปสอดแนมนะคะ บอกว่าเฮ้ย มันไม่มีทางเลยที่จะสำเร็จนะนะคะ ที่จะยึดเมืองนั้น ถึงแม้ว่าพระเจ้าเนี่ยจะทรงสัญญาไว้นะคะ เพราะว่า คนสิบคนนั้นน่ะ เขาเฝ้าแต่มองดูในอุปสรรคที่สายตาของเขานั้นมองเห็นนะคะ พวกเขาขาดความเชื่อมั่นค่ะ แล้วก็ขาดความไว้วางใจในพระเจ้าอย่างสุดใจนะคะ แม้ว่าพระเจ้าค่ะจะสัญญาไว้นะคะ คนสิบสองคนนั้นก็ทำไมคะ ทำให้คนของพระเจ้าค่ะ เสียขวัญ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังพร่ำบ่นต่อพระเจ้าของเราด้วยนะคะ ซึ่งนำไปสู่การเดินทางในถิ่นทุรกันดารถึงทำไมคะ สี่สิบ ปีเลยทีเดียว ส่วนคาเล็บค่ะพี่น้องที่รักคาเล็บไม่เป็นเช่นนั้นนะคะเขาเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้านะคะอย่างสุดใจเลยค่ะพี่น้องที่รักนะคะว่าคนของพระเจ้าเนี่ยนะคะยังไงก็ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนและที่สำคัญค่ะได้รับแผ่นดินตามพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้ไว้อย่างแน่นอนนะคะในสิ่งนี้เองค่ะพี่น้องที่รักทำให้เราเห็นว่าคาเล็บนะคะ รักพระเจ้านะคะอย่างสุดหัวใจสุดความคิดและสุดกำลังของเขา ในพระธรรมมัทธิวค่ะในบทที่ยี่สิบสองค่ะในข้อที่สามสิบเจ็ดนะคะจนถึงข้อที่สามสิบแปด พระเยซูได้ตรัสไว้ดังนี้ว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก วันนี้ค่ะอยากให้เรานะคะมาตอบสนองพระคำของพระเจ้าผ่านบทเรียนการเฝ้าเดี่ยววันนี้ด้วยกัน พี่น้องที่รักคะ ขอให้เราค่ะเป็นเหมือนคาเล็บนะคะที่เขาน่ะมั่นใจ ในพระเจ้าผู้ทรงสมควรที่เราจะรักพระองค์ได้อย่างสุดใจ ไว้วางใจในพระเจ้านะคะเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ได้อย่างเต็มที่ ให้เราค่ะอุทิศชีวิตของเรานะคะให้กับพระเจ้าอย่างสุดใจค่ะ รักพระเจ้าติดตามพระเจ้าเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีนิมิตและมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยรับใช้พระเจ้านะคะด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ ตัดทัศนคติ ทั้งหมดค่ะที่เป็นด้านลบนะคะออกไปจากชีวิตเลยนะคะรวมทั้งความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ขอให้เรานะคะดำเนินชีวิตอย่างที่คาเล็บเองค่ะได้เป็นแบบอย่างนะคะในเรื่องของการที่เขาเนี่ยสุดใจกับพระเจ้าค่ะ ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างไม่เสื่อมคลายเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคาเล็บเองที่เป็นแบบอย่างของความรักความเชื่อมั่นในพระองค์อย่างแท้จริงในพระสัญญา เขาเชื่อในสิ่งที่เขามองไม่เห็นด้วยสายตาของเขาเองแต่เขาเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทรง ให้สัญญาไว้ ขอทรงโปรดเมตตาให้เราเป็นเช่นนั้นที่เราจะเป็นผู้หนึ่งยึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั่นคือมรดกที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้กับเราทางด้านความเชื่อ ขอสิ่งนี้ที่เรานั้นจะส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆของเราด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้เราเป็นผู้หนึ่งที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์อย่างสุดใจ ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้เราเรียนรู้ที่เราจะมองพระองค์เป็นที่หนึ่ง แล้วก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ เราเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยฤทธิอำนาจที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเรามีพระองค์ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะผ่านพ้นไปได้ เพราะพระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดเมตตาให้แต่ละ หนทางที่เราดำเนินไป ให้เรานั้นเรียนรู้ที่เรานั้นจะวางใจในพระองค์และมั่นคงในพระองค์ในทุกๆแห่ง เราขอบคุณพระองค์สำหรับความเชื่อที่พระองค์ทรงมอบไว้ แล้วก็ให้เรานั้นได้ประพฤติตาม ขอบคุณพระคำของพระเจ้า ขอให้เราเป็นผู้หนึ่งที่รักพระคำของพระองค์ และก็ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าให้เป็นโคมสองเท้าเป็นความสว่างในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกัน เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ